183นะครับขบวน 987 เดินทางจุกเสม็ดนะครับ ตอนนี้ต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะครับที่ขบวนรถได้แล้วนะครับ เราจะออกเดินทางในเวลา 6:25 น.นะครับ เชิญที่ขบวนรถได้เลยนะครับชานชาลาที่ 4 ทางด้านขวามือนะครับ
ขบวนนี้ก็เป็นขบวนเรายังไม่ซ่อมนะครับเราไม่ได้ไปเราจะไปKIHA183นะครับ จะอยู่ด้านขวามือ
ที่ 987 นะครับเดินทางครับ กรุงเทพมหานครนะครับปลายทางสถานีรถไฟจุกเสม็ดนะครับ ด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับ จะเห็นพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับของรัชกาลที่ 5 และพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีนะครับตรงนั้นก็คือจุดที่นะครับพระองค์ทรง ออกบทนะครับ ของ กรมรถไฟหลวงนะครับ แห่งสยามนะครับ ต้นทางนะครับก็คือสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับปลายทางคือสถานีรถไฟ นครราชสีมานะครับในระยะเริ่มต้นนะครับของกรมรถไฟหลวงนะครับก่อนที่ นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ ที่สถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่ง ทางรถไฟเดิมนั้นนะครับเราจะไป ที่สถานีท้ายสุดนะครับก็คือ บางคลองลึกนะครับ ตรงแดนด่านบางคลองลึกนะครับที่อรัญประเทศนะครับ จากสถานีชุมทางฉะเชิงเทราก็คือจะออกทางด้านซ้ายนะครับ เที่ยวนี้นะครับทริปนี้นะครับขบวนของเราจะวิ่งตรงนะครับวิ่งตรงนะครับขึ้นสะพาน ทางรถไฟข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับมุ่งหน้าสู่ ชลบุรีพัทยานะครับ
ตอนนี้เราก็มาทานอาหารเช้านะครับบนรถไฟKIHA183นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมายังสถานีจุกเสม็ดแล้วนะครับ นี่เราก็มาขึ้นต่อรถบัสนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปยังสัตหีบอีกครับ ตอนนี้เราจะขึ้นไปชม เรือจักรีนฤเบศรนะครับ ตอนนี้เราต้องมาเข้าแถวเพื่อที่จะเดินขึ้นไปชมเรือจักรีนฤเบศรนะครับ เข้าแถวเรียงหนึ่ง ตอนนี้เราก็จะเตรียมตัวขึ้นบนเรือหลวงจักรีนฤเบศรแล้วนะครับ
บันไดมันชันจับราวเอาไว้ด้วยนะครับจับราว
ตอนนี้เราต้องปีนบันไดขึ้นนะครับบันไดชันมาก
เพราะว่ามันแคบ
เส้นทางเยี่ยมชม ตอนนี้เราก็มาชมระเบียงเรือนะครับ มาเก็บบรรยากาศทะเลสัตหีบ สวยงามมาก ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับขึ้นดาดฟ้าของเรือจักรีนฤเบศร เย้ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่บน รันเวย์ที่สำหรับ เครื่องบิน ลงจอดนะครับ บนเรือจักรีนฤเบศร ตอนนี้เราก็มาถึงหาดเตยงามนะครับ ก็จะมาทานอาหารมื้อเที่ยง ที่ร้านซับปะดุ ตอนนี้เราก็จะมาทานอาหารเที่ยงนะครับที่เรือนสักประดู่นะครับเป็นของ กองทัพเรือนะครับฐานทัพเรือสัตหีบ ตอนนี้เราก็ขึ้นสองแถวไปยังแหลมปู่เจ้า ตอนนี้เราก็ขึ้นมายัง แหลมปู่เจ้านะครับมาสักการะ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยนะครับ สถานที่นี้ก็จะ จำกัดคนที่เข้ามา ท่านละไม่เกิน20 นาที เพราะสถานที่มันจะคับแคบ นี้เราก็มาสักการะองค์เสด็จเตี่ยนะครับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณแหลมปู่เจ้า เราจะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ที่ ฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ ตรงนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ทหารนาวิกโยธินนะครับ
หมดแล้วครับ เขาเอาแอร์เย็นๆไปหมดแล้ว เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ท่านไหนจะ
นี่คือองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ตรงนี้ก็เป็นองค์บิดาของทหารเรือไทย กรมหลวงชุมพรนะครับ หรือเสด็จเตี่ย ห้องนี้ก็จะเป็นห้องอาวุธและยุทโธปกรณ์นะครับ แสดงแสนยานุภาพ ราชนาวิกโยธิน รำลึกวีรกรรมทหารนาวิกโยธินยุทธการบ้านชำราก เมื่อ 4-18 พฤษภาคม 2528 ตรงนี้ก็จะเป็นห้องฉากจำลองยุทธภูมิครับ นี่เครื่องฉายภาพยนตร์บันเทิง นี่ยุทธการบ้านหาดเล็ก ยุทธการบ้านหาดเล็ก นี่ก็แอบซุ่มอยู่เนี่ย ไม่สังเกตก็จะไม่เห็นทหาร ภาพจำลองเหตุการณ์ยุทธการ กรุงชิง ยุทธการบ้านชำราก การเสริมกำลังและการปรับแผนการโจมตีสนธิกำลังและเคลื่อนย้ายเข้าที่รวมพล ระหว่างการเข้าตี วีรชนคนกล้านาวิกโยธินในยุทธการบ้านชำราก ตรงนี้เป็นการวางกำลังและแผนยุทธการยุทธจัดบรรจบของกองทัพไทยณเมืองพระตะบอง ยุทธการสามชัย ยุทธการสะเทินน้ำสะเทินบก ตอนนี้เราก็มาอีกทริปหนึ่งนะครับมาที่ชุมชนชากแง้ว ชุมชนจีนชาวโบราณ ที่พัทยา บะจ่างอาม่า ไปเจอผู้ใหญ่บ้านก่อน
นะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวที่มากับขบวนรถไฟ KIHA183เลี้ยวขวาก่อนนะครับ เลี้ยวขวานะครับ
บ้านหนองชากแง้วในนามตลาดจีนโบราณ แล้วก็ชุมชนนะครับยินดีต้อนรับคณะ เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับดีใจครับที่ท่าน มาเยี่ยมชมพวกเรา ถือว่าเป็นการให้กำลังใจนะครับ เรามีคำขวัญ ที่ทำตลาดเนี่ยนะครับ ที่จริงก็คือตลาดนัดแต่เรายกระดับเป็นตลาดวัฒนธรรม โดย เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนจีนนะครับที่นี่เนี่ยคนจีนได้มาอาศัย ก็เป็นร้อยปี มาตั้งชุมชนเดี๋ยว ความเป็นมาของ ชุมชนเนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องซึ่งเขาเกิดที่นี่ได้พูดให้ฟังนะครับแต่ผมจะพูดเรื่องที่ไปที่มาที่เราได้ทำการตลาด ได้ทำการท่องเที่ยวโดยชุมชน นะครับ เกิดจริงๆ เราเริ่มงานมาตั้งแต่ปี 2554 ช่วงนั้นเป็นยุคของท่านทักษิณนะครับได้มีองค์กร ตั้งองค์กรขึ้นมาองค์กร หนึ่งคืออพท นะครับออ่านพ พพาน แล้วชุมชนตรงนี้เขาก็รักษาเรื่องประเพณีวัฒนธรรม เช่นวันไหว้พระจันทร์ วันเชงเม้งอะไรต่ออะไรที่เกี่ยวกับ จีนเนี่ยเขายังรักษาชาวบ้านเนี่ยทั้งได้และเสียนะครับ ได้ก็คือเนี่ยเราได้ค้าขายได้ ให้ คนต่างถิ่นได้รู้จักตลาดจีนเรา รู้จักชุมชนรู้จักวัฒนธรรมของเรานะครับ แต่ ที่เสียก็คือ คนที่ไม่ได้ทำธุรกิจไม่ได้ค้าขายเนี่ย ก็เสียความเป็นส่วนตัวนะต้องยอมรับเนี่ยครับพอ3 โมงเย็นเนี่ยเราจะปิด ห้ามรถไม่ให้รถเข้าเลย ปิด3 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม นะครับเราเอาแค่วันเดียวเฉพาะวันเสาร์วันเดียวนะครับ3 โมงเย็นถึง3 ทุ่มไม่ให้รถเข้านั้นผู้ที่จะค้าขายเนี่ย ต้องเตรียมการให้พร้อมก่อน3 โมงพอหลังจาก3 โมงเย็นเราปิด นี่คือคนที่ไม่ได้ค้าขายที่ไม่ได้ทำธุรกิจตัวนี้เนี่ย ก็ จะอะไรก็เสียใช่ไหมครับเสียความเป็นส่วนตัว นะครับทำคลิปออกไปให้นะครับโดยเราเลยไม่ต้องเสียเงินของ
ครับมาตั้งแต่เช้านะครับเดี๋ยวท่านจะเห็นท่านจะแบกกล้องเดิน ตอนนี้เมื่อเช้านี้ก็เอาโดรนวิ่งข้างบน
ไป ทุกช่องครับทีวีทุกช่องถ่ายทำพวกเราไปทั้งหมดนะครับโดยเราไม่ต้องเสียค่าโฆษณา
ตอนนี้อยู่ที่วัดครับภาคเจ้าวาด
ก็
นะครับ คณะกรรมการวัด
พูดเรื่องตลาดจีนเรื่องความเป็นมา
ครับครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับขอบคุณท่านอาจารย์นิยมเหตุท่านนะครับอาจารย์ผมเองนะครับผมที่ต้องมาอยู่ที่นี่ เพราะอาจารย์เนี่ยต้องมาช่วยอาจารย์เขา นะผมก็ เด็กช่างแง้วคนนะครับเด็กช่างแง้ว บ้านอยู่หลังโรงงิ้วครับ อยู่ตรงนี้ครับสมัยเด็กๆก็ปีนเสาทุกต้นนะตรงนี้ครับเพราะว่าเราเป็นเด็กที่นี่เราไม่รู้จะไปไหนนะครับก็เลี้ยงควายอะไรไปเรื่อยนะครับจนกระทั่งไปเรียนหนังสือข้างนอกแล้วกลับ มานะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับขออนุญาตรบกวนนี้นะครับทุกท่านครับขออนุญาตขอกรุณาลุกขึ้นนิดนึงครับลุกขึ้นนิดนึงครับทุกท่านเลยครับลุกขึ้นนิดนึงครับ ขออนุญาตนะครับกลับหลังหันนะครับกลับหลังหัน นะครับ ผมขออนุญาตนะครับแนะนำเลยครับ องค์เจ้าแม่ทับทิมนะครับแห่งบ้านหนองชะแงวนะครับขออนุญาตท่านนะครับทำความสักการะนิดนึงครับกราบไหว้ขอพรได้นะครับครับกราบขอบพระคุณครับ เชิญครับเชิญนั่งครับกลับหลังหันเชิญนั่งครับ ผมเกิดนะครับผมตอนนี้ก็67แล้ว นะครับสมัยผมเกิดมาเนี่ยผมก็เห็นท่านมีองค์ทรงอยู่องค์หนึ่ง มีคนทรงอยู่คนหนึ่งครับแต่ว่าได้เสียไปแล้วนะครับตั้งแต่ผมอยู่ซอยเนี้ยนะครับซอยเล็กๆเนี่ยท่านทรงมาบ้านท่านอยู่ตรงเนี้ยทรงแล้วก็โดดจากข้างบนแล้วก็วิ่งไปแล้วก็ไปเข้าทรง แล้วก็แห่กลับมาที่นี่ นะครับเป็นองค์ทรงสมัยก่อนนะครับก็มีอุปกรณ์การทรงเยอะแยะเลยตอนนี้ก็จริงแล้วมันเป็นชอช้างครับ เพราะว่าหลายคนถามว่ามายังไงล่ะ มันมาจากประวัตินะครับของสมัยสุนทรภู่ครับ สุนทรภู่เนี่ยเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่1ปลายรัชกาลที่1ต้นรัชกาลที่2คือ 2349 2350 ตอนนั้นเนี่ย สุนทรภู่ก็ ถูกให้มาราชการที่ระยองก็คือเมืองแกลง สาเหตุที่ท่านมาที่นี่อันดับแรกคือท่านจะมาเยี่ยมบิดาของท่านที่บวช ที่แกลง ท่านก็เลยได้เขียนนิราศเราผู้ไปที่ไหนก็จะเขียนนิราศไว้นะครับก็คือแหล่งการท่องเที่ยวจะเขียนไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นนิราศภูเขาทอง นิราศเพชรบุรี นะครับรวมทั้งนิราศเมืองแกลงที่เขียนไว้เมื่อปี 2349 ถึง 50 ตอนนี้ท่านกลับไปแล้วก็ไปบันทึกเป็นข้อความมีช่องหนึ่งที่เกี่ยวกับบ้านหนองชะแง้วสั้นๆว่าถึงปากช่องหนองชะแง้วเขาแพ้วเข้าแพ้วถาง เข้าแพ้วถางครับแม้ค่ำค้างอรันวาได้อาศัยเป็นที่ลุ่มกุมขังคงคาลัย วังเวงใจรีบเดินไม่เมินเลย หนทางลื่นพื้นทรายละเอียดอ่อน ในดงดอนดอกพยอมหอมระเหยหายละหวยด้วยพระพายมาชาเชย ชะแง้เงยแงนทัศนามา เพราะฉะนั้นคำว่าหนองช่างแง้วเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยสุนทรภู่ แล้วก็มาเพี้ยนเรื่อยๆตอนสมัยที่เป็น คนจีนเข้ามา ก็คือปี 2480 ถึง 90 นะครับตอนนั้นเนี่ย ที่ช่างแง้วเนี่ยมีคนจีนแต้จิ๋วเกือบทั้งหมดเลย นะครับเข้ามาบุกล้างถางพงเนื่องจากที่นี่เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์มาก อย่างที่นิราศสุนทรภู่บอกใช่ไหมครับถึงปากช่องหนองช่างแง้วเข้าแผ้วถางแสดงว่าที่นี่รกมากเลยแล้วก็จะทำมาค้าขายกันโดยที่ไม่ทะเลาะกันนะครับ นะครับก็ขออนุญาตครับใครจะมีอะไรถามครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
พอดีหัวหน้าคณะก็บอกรีบพวกท่านจะออกอยากจะไปจับจ่ายใช้สอยแล้ว ครับผมขออนุญาตสรุปอีกนิดที่จริงเรามีเรื่องคุยกันเยอะแยะแต่ว่า จุดประสงค์ที่คนละรูปแบบเนาะก็สรุปอย่างนี้ว่าความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับความสำเร็จจริงๆก็คือ ตัวที่หนึ่งก็คือคณะทำงาน หัวหน้าทีมคณะทำงาน ต้องเข้มแข็งเป็นหนึ่งน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวที่สองเรามีภาคีเครือข่าย เรามีเทศบาลห้วยใหญ่มี ตอนนี้ก็มี ของ กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็มาช่วย การท่องเที่ยวและกีฬาก็ช่วยอันนี้เรามี ลงมาช่วยเราหมดเลยตอนนี้นะครับก็เรามีภาคี รอบๆในชุมชนก็เหมือนกันทุกองค์กรเรา มาช่วยเราหมดตั้งแต่สถานีตำรวจอะไรต่ออะไรตัวสุดท้ายก็คือ ความร่วมมือนะครับการมีส่วนร่วมของชุมชน อันนี้
ตอนนี้หลังจาก ชมการบรรยายของท่านผู้นำ ชุมชนซากแง้วนะฮะ เราก็มาเดินดูตลาดนะครับ ร้านนี้ก็ขายขาหมูบันโถนะครับถ้าทานจะอร่อย ตรงข้ามตรงตลาดชุมชนจีนซากแง้วก็จะมีโรงหนังเก่านะครับ ซากแง้วรามา น่าจะเป็นห้องขายตั๋ว ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับบ้านที่บ้านสถานีบ้านภูตาหลวงนะครับ ตอนนี้รถKIHAมารอรับแล้วครับ